ผมใส่เสื้อสีแดงมาในพี่น้องได้วันนี้ผิดพลาดแล้วเดี๋ยวถอดเสื้อแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวกรรมการถอดเสื้อก่อนแป๊บนึง ท้องเนาะ
ครับ
ท้องบักได้พอ
ท้องไอ้โต้ครับผสมโต้
สมโตเนาะคมโตเนาะ
ครับผม
เปิดเท่าไรล่ะพอ
เปิดไว้44ครับ
44,000เนาะ
ครับผม
44,000โอ้เมื่อกี้พี่น้องเด้อใส่เสื้อแดงมาต้องเปลี่ยนเสื้อไหมล่ะ44,000พอนี่สมโตในบ้านเนาะ
ครับผมผสมโต้ราคาสูงอยู่
เครื่องดำนะพอเนาะ
เครื่องดำครับ
เครื่องดำหางหน่อยหน่อยนึง
ครับ
กกขาหน่อยกกขาใหญ่อยู่ครับผม
ไงอยู่ครับ
ไปตัวต่อไปพอ
ตัวนี้เนาะ
ตัวใดครับ
41,000
41,000 บาทเนาะครับเนาะ
ครับผม
สวยๆงามๆ เอา เมื่อไรบ่
ตัวนี้ไล่ละ31,000
ตา
ผสมโต
มันเหี่ยวมันจะน้ำตกแน่นอนตัวนี้เนาะ
ครับ ตัวนี้กับผสมโตมาแล้วคือกัน
เหี่ยวได้ครับพี่น้องเด้อเหี่ยวออกเด้อครับเด้อ อ้าวอย่าไปตามที่ละลูกนะ ง่วงหุ่นยิดเนาะใส่ละพอตัวนี้ตัวไหนก็
ตัวนี้31,000ครับ
31,000บ่
ครับผสมโตมาแล้วคือกัน
31,000บ่
ครับผม ตัวนั้นก็ 31,000
ผสมของในบ้านเนาะทองแง่เนาะ
ครับผม ท้องใหญ่เติบแล้ว
เท่าใดก็เอาราคามาให้เบิ่งตัวนี้ ห่วยห่วย
31,000ครับ
<laughs> 31,000เนาะ
ครับผม
พี่น้องเด้อคุณพ่อยังล่ะครับผมเนาะ
ไอ้โชดครับโชด
งัวมาทั้งไอ
ไอ้ผู้สิงครับ
้ผู้สิงครับ
ครับผม
มันอยู่หลังตลาดนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้เปิดหลังตลาดเลยข้างหน้าว่าไปแล้วมันเสียงดัง
ถื อครับ
คือ
ตัวนั้นก็
ส่งได้จักโลพอ ต้นนี้หลายปานใด
ส่งได้ 100ครับตัวนั้นก็31คือกันครับ
31,000เนาะ
ครับผมแยกลูกกัน
อยากดูครับ
ครับผมเครื่องดำดีครบ
เครื่องดำดีนมเราเป็นแบบไหนคือเป็นไง
นมซีครับ
นมคือเป็นแนวหน้าน่ะ
เป็นอย่างเนาะ
มันคือ เกิดมาผมเคยเห็นนมดำๆอยู่เลยนะ
นมดำครับนมดำงาม นมซีเอ้ย
แน่มึงตามว่าเราเว้ย หวงตัวนี้หวงสีทายหวงนมอีนั่งนี่ โอเคง้อบ่เคยเข้าสนามเนาะ โอเคครับ ไปฝากเบอร์พ่อพอดี งัวสันมากเป็นงัวแม่สาวงัวบ่เคยเข้าสนามตื่นสนามแน่
098 ค่ะ
098
180
180
6994 ค่ะ
6994คุณแม่ยังเนาะ
จ้าแม่เสกค่ะ
แม่เสกเนาะ
จ้านี่สวยเด้อ
สวยๆครับผม
ขาดน้ำ
นมเราดำๆเนี่ยผมบ่เข้าใจว่ามันคือหยังนี่
เครื่องดำค่ะ ให้ลูกสวย
เครื่องดำให้ลูกสวยเห็นบ่
แม่นค่ะส่งลูกสุโตลูกบ่ขี้ไล่
ถ้าเครื่องอมล่ะถ้าเครื่องอมล่ะให้ลูกหยัง
แล้วแต่โตค่ะบางเทื่อก็ให้ลูกด่างเครื่องอมบางเทื่อก็ให้ลูกบ่สวย
แต่เครื่องดำนี่ให้ลูกงามเป๊ะแดงไงเนาะ
เป๊ะเลยแม่น ค่ะ เป๊ะเลย
ใส่เบิ่ง
นมดำเครื่อง
ตัวนี้แยกลูกไปแล้วบ่นี่คือจังคือได
แยกลูกออกค่ะ
โอ้แม่นอยู่ครับ
แยกลูกออก
โอ้ยมันซ่อน ตลาดตลาดเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่ ถ้าพี่น้องเฮาอยากได้นี่คือมาหลังตลาดเนาะแล้วก็ส่งได้เนาะ
จ้า
ระยะนี่คือคุยกันเอาเนาะ
ค่ะค่ะตามระยะทางค่ะ
เออ ระยะทางครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ